ที่เรียบร้อยแล้วนะ เมืองเชียงใหม่ครับ mu-7 Choice เวอร์ชันที่ 1 เกียร์ manual นะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตรับรถรับรากันก่อนละกันแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของครับนี่เลยครับแล้วก็ถึงเชียงใหม่อย่างปลอดภัยแล้วก็สวัสดิภาพนะครับนี่เลยเอกสารเริ่มเล่มพร้อมทุกสิ่งอย่างและโอเคเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยกับนายช่างผมหน่อยแล้วกันนะครับ
ได้
FC ตัวยงจากเมืองเชียงใหม่เป็นไงบ้างพี่เห็นรถไอ้นานแล้ว
โอเคนะพี่
โอเคเนาะ หายห่วงแล้วนะชื่นใจแล้วนะ <laughs> เป็นไงตรงปกไปครับ
ต้องโอเคพี่
ปกนะ ก็เช่นใดนะครับนะผมจามอนนะครับก็ขอบคุณนายช่างเองนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ผู้หญิงด้วยนะพี่นะที่ให้โอกาสแล้วก็ความไว้วางใจซึ่งกันนะครับรถราไม่เคยเห็นเคยอะไรเลยตัวตนก็ยังไม่เคยเจอเลยนะครับแล้ววันนี้ก็นำรถนำรามาส่งให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เบาใจกันนะพี่นะถูกต้องทุกสิ่งอย่างนะครับขอให้รถคันนี้นะครับพี่นะไปอยู่ในการครอบครองหรือว่าการใช้งานแบบปลอดภัยทุกสิ่งอย่างนะพี่นะครับขี่ปลอดภัยขอโชคดีมีชัยนะครับทำมาค้าขึ้นร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับขอบคุณมากครับพี่นะขอบคุณมากนะครับ นี่เลยมาสู่ เจ้าของใหม่เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ได้เห็นรอยยิ้มนะครับนะความภาคภูมิใจ ของเต็นท์จามรสวย แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำงานต่อนะครับ
โชคดีครับ
นะขอบคุณอย่างยิ่งครับ
โชคดีครับโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับ ไปแล้ว